เว้าดุเว้าดุ กินก็กินไปยังสิเว้าดุอีกอยู่โอ้
มาพี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยว ตีนไก่ก๋วยเตี๋ยวตีนไก่ครับผมมามาสู่ผู้สู่คนว่า
ก๋วยเตี๋ยวมาละก๋วยเตี๋ยวมาละ
บ่ว่าทางไก่ทางไก่บ่ว่าจะอยู่ต่างประเทศในประเทศบ่ว่าจะผู้สาวโรงงานผู้บ่าวโรงงานครับผมมากิน
สวัสดีครับ ผมโอปองเหนีย
ก๋วยเตี๋ยวไก่มาละนะครับมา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 มีตีนไก่นะครับมึงกับคนซอยกูเน่
เอาบ่บอกเนาะโอ้
ห่วย ไก่บอกทุกคำเลยตี มาพี่น้องมา
ก็เฮ็ดคือคนกับซ้อมมึงอยู่ว่าสิเอิ้นบ่
แซ่บๆซิมึง
ก็เฮ็ดคือคนบ่มีแฮงเนาะ
อืม แซ่บพี่น้องอ่ะสวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับพ่อเยี่ยมคือเก้าอีดแล้วแหละแล้วก็น้องฝนแล้วก็ไอ้หน้าใหญ่กองเพลหรืออมโอ
ครับผมสวัสดีครับ
อ่าเอากินลูก มามาฮะ เก็บข้อโอ้ย
นี่แหละครับพี่น้องมามามากินน้ำกันครับผู้สาวเจ็บท้องเอ้ยผู้สาวเจ็บคอกินบ่ได้ครับ
เก็บข้อเป็นไข่เป็นไข่ป่วยเนาะครับนอกป่วยเขาเอิ่นป่วย
เป็นไข้ครับ มื้อเช้าข่อยอยากสิบอกอยู่
ป่วยการเมืองคือ
ข่อยว่าสิไปหาแนวยามาให้กินเพิ่นก็ไปด่าให้แต่ข่อย พ่อใหญ่นี่บ่ฮู้อีโหน่อีเหน่อีกแล้ว
เอา ก็กูเข้าใจผิด
โอ้ยอมยอม
ไม่มาพี่น้อง
นี่แหละครับผู้เฒ่าแล้วกัน ลืมหน้าลืมหลัง ตาบ่มื่นงอนครับ มาครับอันนี้มีพริกข้างในด้วยครับนี่ อือหือ
ก็ย้อนกูมื่นก่อนล่ะกูจังหู อุ้ยบักนี่แม่
บ่มื่นดีๆ
กะผู้ใดก็หูว่ามึงเข้าไปค้ำคิงค้ำหยังน่ะเนาะกูต้องเข้าใจผิดตัว ไม่ลูกกูนอนอยู่ผู้เดียว
บ่บอกน้ำบ่บอกน้ำ
เอา
บ่บอกน้ำลูกเล็ก
ยังบ่ได้เว้าน้ำลูกเด็ก
ก็รถลูกเจ้าเล็กไงโอ้บ่อยากบอกน้ำ
โอ้เดี๋ยวกูก็ไปเฮ็ด
ถ้าสีว่ามันกันก็ยังว่าพ่อใครอยู่เพราะว่า
เอาพร้อมไปพร้อมแล้ว
เพราะว่ากันมาลำมาลอยอยู่เด้
ฮะ พร้อมไป พร้อมแล้วเดี๋ยวพอโทรถามสั่ง ลูกโตสี่วาว
มาลดมาลด
เดี๋ยวกูก็เจอกับมึงอ่ะ
บ่เจ็ดสิบบ่บอกน้ำนะสิไปขึ้น
กูใส่เก้าสิบพูน
เจ็ดเก้าแล้ว สิไปขึ้นเก้าเจ็ดหกละไอ้เจ็ดเก้าละ
คุย
อือหือ แบบ
จะได้โอกาสคุยเนี่ยคุยครับคุยแน่เว้ย
เฮ้ยคุยเนาะ
คุยยังสิรถคือแพ้เขากูอยากหูแท้
เอ้าก็มันบ่สมบูรณ์เนาะ ก็ไว้ถ้าเดียกเจ้าผู้เดียวแม่
เอาตีนไก่แดกมันนะลูกเอาตีนไก่ยัดปากมันนะ
ใช่ครับ แซ่บแซ่บแซ่บ
กินแม่แม่แม่ติดข้อนะแม่ กินไอ้เวลาบ่กินเนาะ เวลาก็บอกเนี่ยลูกบอกเนี่ยจะคำนะ
บ่มีหยังสิเว้า
ฮะ เป็นไข่เนาะครับน้องฝนป่วยบ่ค่อยสำบาย เลยให้ เขาคลิปเนาะครับเลยให้เขาคลิปน้ำ นะครับเนาะ
อืมเว้าดุเว้าดุกินก็กินไปยังสิเว้าดุอีกอยู่โอ้ห่วยล่ะ
แล้วมึงมาเห็นอย่างยังสิ
เอาก็ก็เฮ็ดให้เจ้าเห็นอยู่เด้ว่าหั่นเจ้ายังจำบ่ได้อยู่
หาตีนไก่ติดคอกูเห็นจังไหน
เอาก็เคลียร์ออกกันเนาะ อุ้ย
บักหนาใหญ่กวาง
เจ้าก็สิยอมมันติดคออยู่นั่นติอุ้ย
มึงอยากสิแตกมึงสิแตกรถ
อืม รัก
กูสิแตกหรอก
อืมแซ่บมากครับพี่น้อง
มึงบ่ต้องมาหรอกพี่น้อง
ไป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 ใส่กับไปจอย
ห่าเอ้ย
เฮ้ยสะใจเว้ย เฮ้ยพี่น้องไปก่อนครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ